หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท
ออกบิ๊กไบค์ที่มอเตอร์เอ็กซ์โปรู้วงเงินใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ zontes นะงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สด
เปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคันข้างหลังเนี่ยคันนี้ด้วยนี่คือ
Triumph Motorcycle Thailand ด้วย
zontes สามหกแปดจีที่เราได้ไปลองกันนะครับผมได้ลองหลายๆอย่างได้รู้ลึกเลยว่าเออ
คุณที โปรโมชั่นต่างๆเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารนะครับจริงๆยังอยู่พวกเราอยู่นะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
รถเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรยังไง ก็ลองไปชมในคลิปรีวิวได้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจ แต่วันนี้ราคาเขาเปิดเป็นที่เรียบร้อยละ
ท่านแรกเลยนะครับ คุณ
ราคาดีมากพูดแล้วขนลุกเลยนะครับ
วุฒิชัยชัยวุฒิพงศ์ครับผม
ราคาอยู่ที่
กรรมการบริษัทสื่อสากลจำกัดผู้จัดการมหกรรมยานยนต์ครับ
หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเฉพาะในงาน
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับคุณวราทิตคำนึงคุณ
Motor Expo เท่านั้นนะใครจองวันนี้ เห็นว่าเนี่ยเปิดบูธได้ สิบนาที
นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
ล็อตแรกที่จะเข้าเดือนธันวาเห็นว่าใกล้หมดแล้วนะครับ
Motorcycle Expo จำกัด
เพราะว่ากระแสเขาร้อนแรงตอนแรกผมคิดว่าน่าจะแพงกว่านี้นะครับ
ผู้ดูแลพื้นที่รถจักรยานยนต์ครับ
ซึ่ง
ท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณอัญมณีเศรษฐนันท์ครับ
คำว่า รถ สามหกแปดจีเนี่ย เป็นออกแนว
กรรมการบริษัท Motorcycle Expo จำกัดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับผู้บริหาร Triumph คนสวยของเราเป็นประจำทุกปีนะครับคุณจูนฮะ
Adventure Scooter นะครับ ที่ดูจากล้อเนี่ย ดูจากล้อและยางเขาเป็นรถ Adventure แล้วล่ะ ก็ผมไปลองขี่แล้วเป็นรถที่ลุยได้จริง อ่าในระดับหนึ่งนะครับ
คุณจิราพรสำเร็จกิจเจริญครับ
ถือว่าก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานได้หลากหลายมากๆ
กรรมการผู้จัด
เรามาดูรถข้างในกันดีกว่า
ผู้จัดการขอโทษ
เยอะนิดนึงนะครับ
Triumph Motorcycle Thailand
หลักๆเนี่ยเดี๋ยวดูสีกันดีกว่าหลักๆเขาจะมีสีดำ
จำกัดครับผม
ดำก็คือจะเป็นดำเงา แล้วก็เป็นสีออกแนว สี grey นมนมอ่าสีเทานมนะเรียกกันง่ายๆนะจริงๆเขามีชื่อสีแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> แต่แล้วก็อีกสีหนึ่งนี่ ผมมาชอบสีนี้เป็นพิเศษเลย สีเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นสีทะเลทรายอ่าสีแต่ผมเรียกว่าสีขิงนะครับ Ginger Desert นะครับ หรือว่า Desert Ginger นะ <laughs> เป็นสีทอง ข้อสังเกตคือสีดำกับสีเทาจะเป็นสีเงา แต่ถ้าสีตรงเนี้ยหรือสีทองสีทะเลทรายเขาจะเป็นสีด้านนะครับ ราคาเดียวกันหมด แล้วอยากจะบอกว่าราคาที่ผมว่ามานี้เฉพาะใน Expo เท่านั้นหลังจากเนี้ยตอนแรกยังเดากันว่าเอ้ยเขาจะถอดของไหมหรือจะปรับราคาขึ้นนะครับ ก็เห็นเขาว่าใครถ้าไม่ทันในช่วง Motor Expo หรือจองช้ากว่าหลังนี้ ราคาอาจจะปรับขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ใครสนใจอยู่ก็ลองมาดูคันจริงได้ที่งาน Motor Expo ได้นะ บอกได้เลยว่า น่าสนใจเนี่ยของได้อย่างนี้เลยนะ Crash bar สปอตไลท์ tubeless นะครับล้อซี่ลวดไม่มียางใน ยาง Enduro มาแล้วนะครับ ชิวหน้าปรับได้ ห้า ระดับจอสีนะครับ ใหญ่ที่สุดไซส์ iPad เลย แล้วก็ใต้เบาะเก็บของได้เยอะพอสมควรก็สไตล์สกูตเตอร์นะครับ นี่คือข้อดีคือพอพอเป็นสกูตเตอร์ใต้เบาะเก็บของได้เยอะ แต่อย่าลืมว่าทรงเขาเป็น adventure เราไปลุยได้ด้วยนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่า อย่างก็น่าสนใจผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับโช้คเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้า upside down หรือโช้คหลัง สามารถปรับได้ แล้วโช้คเดิมๆค่าเดิมโรงงานที่ผมลองลองขับมาดูเนี่ยกับน้ำหนักผม แปดสิบกว่ากิโลกรัมถือว่าทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลย ใครยังไม่พอใจหรือมีการบรรทุกโหลด หรือต้องการ character ที่เป็นของตัวเองสามารถปรับเข้าไปได้อีก เพราะว่าโช้คหน้าสามารถปรับ compression ได้ปรับ tension ได้ ก็คือปรับหนืดปรับหน่วงจังหวะทั้งยืดยืดแล้วก็ยุบของตัวของโช้คได้ ส่วนโช้คหลังสามารถปรับ preload ได้ แล้วก็ปรับในส่วนของ tension ได้นะครับ ก็สามารถปรับตาม character ของเราได้เลย แล้วมาดูนะนี่ สิ่งที่ผมชอบเลยนะ คือคำว่าสกูตเตอร์เนี่ย นี่คือท่านั่งสกูตเตอร์ที่เรานั่งกันสบายๆใช่ไหมเราเดินทางดึงดึงดึงก็เดินทางได้สบายๆแต่บทที่เราจะไปลุย adventure หรือเข้าป่าเข้าทุ่งนะครับ เรายืนงี้ได้เลยแหมพอยืนปุ๊บเนี่ยถ้ายืนมันได้เลยนะ ถ้ายืนมันรู้สึกไม่รู้สึกขืนนะครับ ผมไปลองยืนแล้วไปโดดเนินได้จริงนะครับ แล้วก็บวกกับว่าตัวยางเนี่ย ที่เราเห็นนะบางคนบอกเอ้ยทำไมเหมือนกันเลยจริง ๆ ตัวยางเนี่ยเขาเราสามารถแกะได้ คนที่บอกว่าอยากจะไปออฟโรดจ๋าๆเลย สามารถแกะในส่วนของยาง แล้วตรงพักเท้าเขาจะเป็นพักเท้าเนี่ยเป็นหนามเพื่อให้ grip มันดีขึ้น จังหวะที่เราไปอยู่ในออฟโรดใช่ไหมครับเราก็เทถ่ายน้ำหนักถ่ายหน้าถ่ายหลังถ่ายอะไรได้หมดนะครับ และโช้คเนี่ยค่อนข้างจะทำงานได้แบบเยี่ยมเลยขาตั้งคู่ขาอะไรเนี่ยบอกของที่ให้มาเนี่ยที่ที่เห็นเนี่ยคือได้อย่างนี้เลยได้อย่างนี้เลยนะครับ และจะบอกว่าราคาเร้าใจเหลือเกินกุญแจ keyless นะครับ smart key ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ กันน้ำได้ แล้วก็นี่ราคาตามนี้เลยครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ เฉพาะในงาน Motor Expo นั้นจริงราคาจริงเขาแพงกว่านี้ แต่นี่คือราคาพิเศษเฉพาะในงาน Motor Expo เท่านั้นนะครับ ใครสนใจตัวจริง อยากมาดูตัวจริงว่าหน้าตาเป็นไง ลองคร่อมลองมาดูว่าเออเนี่ย อย่างผมเนี่ยสูง ร้อยหกสิบแปด ประมาณนี้ ไซส์รถเป็นยังไง ต้องมาลองของจริง มากันได้ที่งาน Motor Expo บูธ zontes ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ลาเดินมาแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ